สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โป๊ะจนได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน กับหมอลำท่านหนึ่งนะครับ ที่พยายามสร้างสตอรี่ของตนเองขึ้นมา โดยการวางแผนไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นางคงจะติดใจที่อดีตสามีของเธอเนี่ยเคยปรนนิบัติเคยเซอร์ไพรส์ให้นางในวันสำคัญสำคัญนะครับทุกอย่างอย่างจริงใจของอดีตสามีที่ทำให้กับเธอนะครับ คาดว่านางคงจะติดใจนะครับตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ ที่เธอจัดงานต่างๆเนี่ยให้คนใหม่ของเธอ ให้ทำทุกอย่างให้เหมือนกับอดีตสามีที่ทำให้กับเธอนะครับไม่ว่าจะงานเซอร์ไพรส์ ขอแต่งงาน นะครับที่จริงแล้วเธอก็วางแผนไว้หมดแล้วล่ะ แต่เธอหลอกได้เฉพาะ เอฟ ซี ของตนเองเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์งานแต่งงานอะไรก็ตามแต่ว่าชาวเน็ตนี่เขาไม่ได้กินหญ้านะครับเขารู้เล่ห์เหลี่ยมรู้ทันหมดนะครับคำพูดของหมอลำ เชื่อถือไม่ได้สักอย่าง เธอพูดอะไรออกมาก็ต้องหารด้วยร้อยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เธอหลอกได้เฉพาะ เอฟ ซี ของตัวเองเท่านั้นแหละครับ โดยล่าสุดนะครับก็มีเพจต่างๆก็ออกมาแฉว่าเธอเนี่ยมีการว่าจ้างขอไปออกรายการดัง รายการหนึ่งนะครับ โดยการจ่ายตังค์เพื่อให้เธอไปออกรายการนั้นนะครับเพื่อสร้างภาพให้กับตนเอง อันนี้แอดก็ไม่ขอยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับเพราะว่ามันมีหลายเพจมากๆเลยที่เขาออกมาแฉเรื่องนี้กันนะครับ โดยล่าสุดเพจมาดามเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน ก็ได้โพสต์ข้อความว่า เสียเงินไปออกรายการเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเครื่องหมายกากบาท แฉความโป๊ะของตนเองเครื่องหมายถูก คนชั่วก็คือคนชั่ว สร้างภาพไปก็เท่านั้น ชาวบ้านเขารู้ทันหมด นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แม้กระทั่งที่เธอ ไลฟ์สด นะครับที่มีลูกเขยคนใหม่ถามพ่อตานะครับบอกว่าพ่อตาจะเอาสินสอดเท่าไหร่นะครับพ่อตาก็บอกว่าหนึ่งล้านบาท แต่พอเธอไปออกรายการดังเธอก็บอกว่าเจ็ดแสนนะครับตามที่เราได้เห็นในคลิปของรายการนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เธอให้สัมภาษณ์มันจึงโป๊ะนะครับทำให้ชาวเน็ตนี่เขาออกมาตีข่าวกัน ว่าเธอสร้างภาพให้ตนเองดีขึ้นนะครับ คำพูดทุกอย่างของเธอที่ให้สัมภาษณ์ในรายการ มันย้อนแย้งกับหลักฐานใน คลิปช่องหลักของเธอนะครับที่มีการไลฟ์สดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่โพสต์นี้ของมาดามเลดี้นะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตต่างๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยเราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์แรกบอกว่า เขาเห็นธาตุแท้หมดแล้วครับผอ.นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า หนึ่ง เขาขายกลุ่มปิดไว้ สามสี่ พัน ตลอดเลยหรือคะ แล้วที่แต่ละเพจลง หนึ่งถึงสองพัน ข่าวปลอมหรือเปล่านะนะครับ สอง เจ้าของแบรนด์เปรียบเหมือนหน้าตาของผลิตภัณฑ์ที่ดีและน่าเชื่อถือจริงไหม เช่นขายครีมบำรุงผิว เท่ากับเจ้าของแบรนด์ผิวขาวเนียน ขายครีมแก้ฝ้า เท่ากับเจ้าของแบรนด์หน้าสวยใส ขายยาสีฟันเท่ากับเจ้าของแบรนด์ปากหอมฟันสวย สาม ต้มโป๊ะแตกแซ่บอร่อยมากค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเงินในพานวันมั่นหลักล้านแต่ออกรายการบอกเจ็ดแสนงงมาก ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าออกรายการได้แต่ออกโหนกระแสไม่ได้ กูงืดคนเด้อสูนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจ่ายเงินเพื่อไปออกใช่ไหม อยากทราบ เพราะไม่ใช่ดาราที่น่าติดตาม แค่นักร้องสร้างภาพ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพิ่งเคยได้ยินเอาเงินไปจ้างออกรายการ นางน่าจะไปโหนกระแสเนาะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารายการสามารถจ้างได้ค่ะ ถ้าอยากโปรโมทอะไรสถานีเขารองรับหมด ถ้าเขาอยากได้เรตติ้งเขาจ้างเอง ถ้าคนอยากออกทีวีเองก็ก็ต้องจ้างโปรโมทตัวเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นเขาลงกันใน TikTok ว่า เจ็ดแสนจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาดูออกกันหมดจ้า มีแต่คนรอบข้างเขาดูไม่ออกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารุ่งหรือร่วงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคำพูดกับการกระทำมันขัดกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแม่นจ้าฟ้ามีตาเทวดาคุ้มครองคนดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเน็ตนะครับที่เขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของมาดามเลดี้พรทิพย์นาสวีเดนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน